โดยในปีนี้ทางธุดงคสถานนครธรรม จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้จัดกิจกรรมงานบุญทอดกฐินสามัคคีเป็นปีที่ สิบเอ็ด และในปีนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างกำแพงแก้ว โดยมีการถ่ายทอดสดทางออนไลน์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา โดยท่านประธานกฐินในปีนี้คือ กัลยาณมิตรประกอบมานะจิต ส่วนกัลยาณมิตรวิทิต ลิมปิยาภิรมย์ เป็นผู้แทนประธานกฐินในการอัญเชิญผ้ากฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยใจที่ปลื้มปิติค่ะ พร้อมด้วยคณะประธานรอง คณะเจ้าภาพและผู้แทนเจ้าภาพ คณะกัลยาณมิตร ซึ่งบรรยากาศนะคะก็เป็นไปด้วยความชุ่มเย็นด้วยบุญกุศลค่ะ จากนั้นได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายใจให้ใสบริสุทธิ์ ก่อนที่กัลยาณมิตรวิทิต วิทิต ลิมปิยาภิรมย์นะคะ ท่านจะได้นำกล่าวคำถวายผ้าไตรกฐินสามัคคีปีที่ สิบเอ็ด แทนกัลยาณมิตรประกอบมานะจิตค่ะ พร้อมทั้งน้อมถวายผ้าไตรกฐินแด่คณะสงฆ์ ส่วนพระภิกษุผู้รับผ้ากฐินในปีนี้คือ พระมหาคมเพชรธรรมวชิโร ประธานสงฆ์ธุดงคสถานนครธรรม สำหรับประธานนำกล่าวคำถวายกำแพงแก้วนครธรรมคือ กัลยาณมิตรวาสนานินประดับแก้ว และกัลยาณมิตรธนิสรหริรักษ์ ซึ่งการสร้างกำแพงแก้วถวายคณะสงฆ์นะคะ ถวายไว้ในพระพุทธศาสนา เป็นการสร้างความปลอดภัยให้บุญยสถาน เพื่อการขยายงานในการสร้างคนดี และภายในพิธีค่ะ คณะเจ้าภาพก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ ซึ่งทุกท่านก็ได้ร่วมงานบุญในวันนี้ ต่างมีความตั้งใจ ในการมาเอาบุญใหญ่นะคะ แม้ว่าบางท่านค่ะอาจจะมีปัจจัยไม่มากนัก แต่ก็ได้ตั้งใจสละทรัพย์ได้มาสั่งสมบุญค่ะ ก็ในครั้งนี้นะคะ เป็นเรียกว่ายามยากค่ะ ที่เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้เป็นอุปสรรคกับหลายๆท่าน แต่ในทางกลับกันค่ะ บางท่านมองว่าการสั่งสมบุญในยามยากลำบากนั้นค่ะ จะทำให้เราได้บุญมาก และในวันนี้นะคะ บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของผู้แทนประธานกฐินสามัคคีค่ะ พร้อมด้วยประธานรองกฐินนะคะ ซึ่งได้กล่าวถึงความประทับใจที่ได้มาร่วมงานบุญทอดกฐินในครั้งนี้ ซึ่งถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่ หนึ่งปีมีเพียง หนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะ
ทอดกฐินในครั้งนี้นะครับ ผมเองก็ รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาทำหน้าที่ในยามภาวะวิกฤต ที่เรียกได้ว่า ทุกวัดหรือหลายๆที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ที่ทำให้แม้แต่ คนที่จะแสดงตัวเป็นเจ้าภาพหรือประธานกฐินก็น้อยลง แต่พวกเราทุกคนก็ยังร่วมแรงร่วมใจกัน
ก็ในภาวะ ของโควิดแบบนี้นะคะ ก็คิดว่าทุกคนได้รับผลกระทบหมดนะคะแม้แต่ตัวเองก็ได้รับผลกระทบนะคะ แล้วก็ หลายๆคนนะคะ ก็ ไม่กล้าที่จะมา นี่คือเป็นภาวะที่ ที่ที่มันเป็นการยากในการทอดซึ่งซึ่งบุญอะไรที่ในมุมมองของตัวเองนะคะบุญอะไรที่มันทำได้โดยยากโดยเฉพาะในภาวะวิกฤตแบบเนี้ยแสดงว่าบุญตรงส่วนนั้นอ่ะ เอ่อมันจะเป็นบุญที่มหาศาลนะคะอันนี้ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ ตัดสินใจมาตรงส่วนนี้นะคะ เก็บอีกอันหนึ่งก็คือว่ามันเป็นความตั้งใจอยู่แล้วค่ะเพราะว่ากฐินเนี่ยค่ะมันเป็นบุญที่ใหญ่นะคะหนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นแล้วอานิสงส์ของกฐินมันไม่ใช่เฉพาะของโยมมันจะเป็นอานิสงส์ให้กับพระภิกษุแล้วก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันระหว่างพระ แล้วก็ญาติโยมนะคะที่จะช่วยกันในการดูแลพระพุทธศาสนาค่ะ
ตอนนี้ตังพอมีจะทำก็เลยอยากจะทำทุกๆปี ก็ปลื้มใจมากค่ะหลวงพี่ ก็ทำบุญใส่กระปุกจากวันนี้จนถึงตุลาปีหน้าค่ะ อันนี้ก็ใส่กระปุกมานะ <laughs> ใส่กระปุกมันจะได้ทำก็สำคัญมากค่ะเพราะนึกว่าปีหนึ่งมีละครั้ง แล้วก็อยากจะทำถ้าทำเยอะๆนี้ป้าว่าปลื้มใจมากค่ะ
ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับคณะเจ้าภาพและคณะกัลยาณมิตรค่ะที่ธุดงคสถานนครธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะคะสาธุค่ะ